สวัสดีครับพระสมเด็จประกวดหมายเลข241ครับ องค์นี้นะครับลักษณะนะครับเป็นพิมพ์สุโขทัยชัดเจนครับ ใบหน้าในวงรีเกศทะลุซุ้มนะครับอกผายสง่านะครับ ฐานนะครับอันนี้สอบตรงอันนี้เฉียงอาจจะไม่เยอะนะครับ ซุ้มมีการหักมุมนะครับค่อนข้างจะ เนียนนะครับไม่หัก แบบ ชัดเจนกรอบกระจกลงสัดส่วน Golden Ratio นะครับ ในลักษณะขององค์พระเนี่ยครับเราเห็นได้ว่า ผิวเนี่ยนะครับเข้มเงามันนะครับเป็นลักษณะแก่นะครับน้ำมันตังอิ้วน้ำว่านนะครับ แล้วก็แข้งสันชัดนะครับฐานเขียงนี่มีร่องนะครับรางน้ำตื้น นะครับแล้วก็บริเวณนี้เห็นไหมเชิดขึ้นเล็กน้อยเฉียงลงนะครับด้านข้างดูเหมือนขนมกระยาสารทด้านหลังนะครับ มันเงานะครับมีรอยปูไต่นะครับคือค่อนข้างฉ่ำเลยนะครับองค์นี้นะครับ พระนะครับจะเห็นได้ว่าผิวเนี่ยนะครับ เหลืองเข้มน้ำตาลนะครับ ก็พูดง่ายนะครับเป็นทั้งน้ำว่านนะครับแล้วน้ำมันตังอิ้วฉ่ำครับแต่จุดที่ ค่อยๆจืดหรือบางลงเนี่ยจะเห็นลักษณะผิวลักษณะคล้ายๆเนื้อที่เป็นผิวเทียนชัยนะครับซึ่งตัวพระที่เป็นเนื้อลักษณะนี้นะครับ จะมี ความคมชัดนะครับคือยุบหดเนี่ยน้อยนะครับ เวลาเราดูตาเปล่าเนี่ยจะเรียกว่าพระที่แบบคมเลยนะครับเรียกว่าอย่างนี้ได้เลยนะครับอันนี้เป็นแข้งสันนะครับแล้วก็มีมวลสารเห็นอยู่แล้วนะครับพระซุ้มกอกำแพงเพชรก็มีนะผงตะไบทองเนี่ยมีเยอะเต็มทั้งองค์นะครับแล้วพระลักษณะเนื้อนี้นะครับจะมีมวลสารอยู่ค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับก็ถือว่าเป็นความสวยงามนะครับในอีกลักษณะหนึ่งครับ